เราไปดูกันที่ หูฟังที่มาใช้เป็นแทนไมค์ wireless ให้เราได้นะฮะก็มีเรื่องของ Tab เอส เจ็ด แล้วก็นาฬิกาใหม่นะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะกับ หูฟังที่เราจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นไมค์ wireless ได้นะฮะ ก็ในงานเปิดตัวของ Note ยี่สิบ ก็มีการเปิดตัว Galaxy Buds Live นะฮะซึ่ง Galaxy Buds Live นี้นะฮะก็เปรียบเสมือนกับเป็นไมโครโฟนไร้สายให้เราได้เลยนะฮะซึ่งเราก็สามารถใช้แทนไมค์ wireless ได้นะฮะแต่ว่าเสียงเนี่ยก็จะไม่ได้ชัดเท่ากับไมค์ wireless ดีๆนะฮะ โดยนี่นะฮะก็ Galaxy Buds Live นี้นะฮะจะมาในรูปแบบของหูฟัง Earbuds นะฮะต่างกับ Galaxy Buds Plus นะฮะที่มาในรูปของ In-Ear นะฮะทำให้มีมิติเสียงที่มากขึ้นนะฮะ แล้วก็น้ำหนักเพียงแค่ ห้าจุดหก กรัมเท่านั้นนะฮะแล้วก็ตัวนี้สามารถฟังได้ต่อเนื่องนะฮะต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะฮะใช้ได้ หก ชั่วโมง แล้วก็สามารถฟังได้ทั้งวันเนี่ยรวมกัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะฮะถ้า เก็บชาร์จเก็บชาร์จอะไรประมาณนี้นะฮะ โดยตัวนี้นะฮะ Galaxy Buds Live นี้นะฮะก็มาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนด้วยนะฮะ โดยที่ถ้าใครสนใจตัวนี้นะฮะ Galaxy Buds Live นี้มีให้เลือกกันถึง สาม สีนั่นก็คือสีขาว สีดำ แล้วก็สีทองแดงนะฮะ โดยนะฮะเปิดตัวในเว็บไทยเนี่ยราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรามา